ลูกใช่ไหมคะ
คะเรารับบทเป็นแม่ค่ะแต่ว่าแม่สมัยนี้ก็วัยรุ่นได้ค่ะ
อ่ะพี่แอนถามเราห่างหายจากการเล่นหนังมานานยังครับผม
นานอยู่นะคะก็มีมีได้ไปเล่นบ้างแต่ว่า ในในแนวนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยเป็นหนังแบบหลอนๆอย่างนี้ยังไม่เคย
อืม
ยังไม่เคยทั้งตั้งแต่ตอนเป็นสมัยสาวๆก็ยังไม่เคยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรมีพื้นฐานการกลัวผีอยู่แล้วก็เลย
กลัวผีก็ตอนเด็กๆกลัวมากแต่ว่าพอเราโตขึ้นตามอายุความกลัวมันก็จะลดน้อยลงค่ะ
อ่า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 
เออ
อันนั้นวันนี้ถามว่าความกลัวมันอยู่เลเวลไหน
โอ้โหฟังจากเรื่องแล้วเนี่ยความกลัวตอนนี้ก็อยู่ อยู่ระดับสูงอยู่นะคะระดับหกเจ็ดแปดอยู่
อืม อืม
อืม
ทำไมที่ผ่านมาเราถึงไม่รับเรื่องผีเลยครับ
ส่วนใหญ่จะมีแต่คนติดต่อให้เล่นดราม่าซะเยอะอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราโตมาจาก ละครแบบนั้นด้วยอืม อุ้ย <laughs> เรื่องนี้ก็คือหนึ่งคือบทด้วยบทที่เราเป็นเหตุแล้วมันก็ด้วยเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับแบบ มีแบบเวรกรรมแล้วมันก็มีการนำเสนอในทางภาพทาง acting ที่เราได้เล่นอะไรที่แบบใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเล่นค่ะ
อืมอืม
บทนี้เรียกว่าท้าทายสำหรับพี่แอนใช่ไหมคะ
ท้าทายค่ะบทพูดอาจจะน้อยแต่มันจะเป็นสื่อสารในเรื่องของการ
หน้า
acting ซะเยอะอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายเพราะว่าเราก็แบบพอเราอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นอะไรที่มันแปลกแล้วก็ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะมันจะ
อ่า
ทำกันบ้านเยอะไหมคะพี่แอน
สร้างความตื่นตัวให้กับตัวเราเอง
ทำกันบ้านเยอะไหมคะ
ตอนนี้ก็คือบทเขายังไม่ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ <laughs> ก็คงต้องทำเยอะเหมือนกันค่ะ
จริงๆเขาแจ้งให้ทราบไหมครับว่าในเรื่องนี้จะมีผีหรือว่าไม่มี
เขาก็บอกสิคะแต่เขายังไม่บอกสื่อค่ะ
อ๋อ แต่พี่แอนบอกแล้วครับเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วพอพอพอรู้ว่าต้องมีผีต้องมีถ่ายกันรู้เราต้องมีเตรียมอุปกรณ์ของขลังอะไรที่ไปที่กองไหม
อืมจะมามูเลยใช่ไหม
อ่ะเออมันต้องมีเตรียมบ้างมั้ย
เออแอนยังไม่เตรียมนะคะแอนรู้สึกว่าคืออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจและมีความตั้งใจที่ดีเนี่ยบางทีมัน มันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพกพาอะไรเงี้ยมันมันใจขอให้ใจเราดีมันก็ ดีแล้วค่ะ
แสดงว่าเป็นที่พึ่งของน้องๆได้เพราะว่าก้าวกับพีพีเขากลัวผี อ่ะดูเลิกลากเรา
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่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 รักลูกอยู่แล้วแม่ดูแลลูกทุกอย่างนะ
อ่าแล้วถ้าผีมาแม่จะปกป้องลูก
ปกป้อง
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับงานตอนนี้ครึ่งปีแรก
งานตอนนี้ก็ปิดกล้องละครไปหมดแล้วค่ะทุกเรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะรับเรื่องนี้ค่ะเรื่องตามเนี่ย
ตอนนี้ เริ่มทยอยรับเลยนะคะพี่แอน
เอาเดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้รับอันนี้ <laughs> รับอันนี้มาก่อนค่ะ
อืม
รับเรื่องนี้เรื่องเดียวอะค่ะตอนนี้
เออพี่แอนยังแบ่งเป็น part ไหมที่เคยบอกว่าอะไรนะครึ่งปีแรกจะรับงานอีกครึ่งปีหลังก็จะกลับ
อ๋อมันคงไม่ได้แบบขนาดนั้นแล้วอะค่ะตอนนี้ก็คือแบบอยู่บ้านอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกก็ได้ทำลูกก็ทำงานปักหลักปักฐาน กันตรงนี้หมดแล้วค่ะ เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขทั้งมีการทำงานแล้ว enjoy life ของเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องแบ่งเวลาบินไปหาลูกบ่อยๆไหมคะ
บางทีก็ลูกบินมาค่ะไม่ค่อยได้บิน
เออ
<laughs> เพิ่งจะแบบเพิ่งจะปิดกล้องของทางช่องวันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ
แล้วนี่แบ่งเวลาไงสำหรับพี่แอนครอบครัวด้วยแล้วก็ต้องลูกแล้วก็เรื่องงาน
ก็คนเราพออายุมากขึ้นมันก็ไม่มีอะไรมากนะพี่เนาะชีวิต <laughs> เราก็ทำอะไรที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแสดงว่ามันเป็น
เออ
mission ใหม่ๆที่ท้าทายมากเลย
สำหรับเรื่องนี้ใช่ค่ะในเรื่อง follow เนี่ยเรื่องตามเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นใหม่ใหม่สำหรับแอนเนาะหลายๆคนก็อาจจะแบบได้มีโอกาสเล่นในลักษณะเอ่อสยองขวัญระทึกขวัญอย่างนี้เยอะแล้วแต่ว่าสำหรับแอนนี่เป็นอะไรที่ใหม่มากยังไม่ค่อยได้เล่นแอนก็เลยรู้สึกว่าแอนตื่นเต้นมากๆในการเล่นค่ะ
แต่ถ้าเป็นคำถามธรรมดาที่บอกว่าพี่แอนยังไม่อยากทำอะไรในวงการมันเป็นเพราะว่าเราทำมาครบทุกอย่างแล้ว
โอเค <laughs> ตอนนี้เหรอคะแอนชอบการแสดงที่สุดแล้วค่ะอันนี้เรารู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราเราถนัดที่สุดแล้วก็ได้ได้เล่นละครได้เล่นหนังหลากหลายมากๆ
คือแต่พี่แอนก็ไม่ได้คิดใช่ไหมคะว่าเอ๊ะสักเท่าไหร่เราจะแบบเออพักเลยเออเกษียณ
เกษียณ
พี่เพิ่งห้าสิบสามเองนะจะให้พี่พักอันนี้เป็นยังไงเนี่ยเป็นคำถามแบบว่า
ยังไหวอยู่อีก
ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่
ฮะ ฮะไปเท่าไหร่ก็พี่ยังไม่หกสิบเลยนะ
ไม่แต่หลังโควิดนี่พี่แอนรับงานแบบว่าพูดจะพูดตรงๆคือรับงานเหมือนร้อนเงินนะครับ
ฉ่ำค่ะ
เหมือนเป็นหนี้อ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่รับงานเหมือนเป็นหนี้อะครับ
เป็นหนี้เลยค่ะเป็นหนี้เราต้องทำงานเยอะๆค่ะมันก็สนุกดีค่ะ
เออ
นั่นแสดงว่าพี่แอนไม่มีคิดถึงแผนไว้ในหัวเลย
แอนไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าการทำงาน
มันเหนื่อยหรือว่ามันเป็น
มันยังไปต่อได้
มันดีอะค่ะเพราะว่าเพราะแอนก็โตมาจากแบบนี้อะแอนก็โตมาจากละครช่องเจ็ดที่แบบว่าคือทำงานทุกวันพอ
เออแต่ไม่แต่ไม่ได้ร้อนเงิน อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ทำงานแล้วมันมัน
เหงาใช่ไหม
มันก็ยมยมแล้วมันก็เฉาๆไปเหมือนกันนะเออแต่ว่าก็ไม่ได้ทำงานมากนะแอนก็เล่นกีฬาแอนก็ใช้ชีวิตส่วนตัวอะไรของแอนเป็นปกติแค่นั้นเองแต่ว่ามันอาจจะแบบด้วยอยู่ๆด้วยวัยมันอยู่ๆมันเหมือนมันกลับอะมันมันกลับมา active เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นที่เราเป็นวัยรุ่นอะเราไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น
อ๋อแล้วก็เลยมาใช้
เราถูกทำงานมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาตอนนี้พอมันมันเหมือนแบบพอเราก็เลยรู้สึกแบบมันติดอะ
คือเรา
มันยังไงมัน
อยู่
เออ
ยังไง
นิ่งๆไม่ได้อะไรอย่างงี้
อารมณ์มันเป็นยังไง
อย่างเงี้ยอย่างอย่างมาวันนี้ที่แบบเจออะไรเงี้ยแบบพี่ตากล้องอะไรเงี้ยก็ถ่ายมาตั้งแต่วิมานมะพร้าวสามสิบปีแล้วอะไรเงี้ยคือแบบหลายๆคนมากๆเลยอะที่เจอแล้วแบบเราไม่ได้เจอมานานมากมันก็รู้สึกเอออาจจะเป็นคนโบราณอะเนอะ
ป่ะพี่แอน
ซึ่งมันมันมันถึงมันมันมันตีกลับไปตอนเด็กๆ alert ใหม่ๆเลยเหรอครับพี่แอนหรือว่า
ใช่นะคะนี่ทำงานอายุสิบสี่นะ
เออเออเออ
เรียกว่าไฟยังแรงอยู่เสมอ
อย่าง
ก็ยังมีไฟในชีวิตดีกว่าไม่มีไฟนะ
ว้า
เออ <laughs> ตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีงานทำเรามีความสุขเรามีที่ที่ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเราไม่เป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน
มั่นใจเลย
พูดเหมือนไปเช็คมาแล้ว
<laughs> เพิ่งเหมือนไปเช็คมาแล้ว
เออ
มีหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเหนื่อยจังเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออระหว่างโรคซึมเศร้ากับ alert เราเป็นอันไหน
เราอาจจะเป็นเอ่อไบโพล่า
ไบโพล่า เออเออ
<laughs> ไม่หรอกค่ะเอาละ
จริงๆพี่แอนเอาพลังตรงนี้มาจากไหนครับเพราะหลายคนมองว่าเรารับงานละครแบบเยอะมากเจอทั้งปีตลอดทั้งปีไม่ไม่จมไม่หาย
เอาละ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะวันนี้พี่ก็มีเวลาไปตีเทนนิสมีเวลาไปเดี๋ยวนะพี่รับงานพี่ไม่ได้เป็นนางเอกพระเอกเนาะต้องมีคิวทุกวันเนาะเออ
แต่เราเป็นนักแสดงนำนะ
มันก็ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิวมันก็กำลังดีอย่างเงี้ยเออมันก็ได้ไปออกกองได้ไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังก็ถ่ายละครไปเรื่องเดียวเองนะคะปีนี้
อืมแต่เหมือนเราเจอพี่แอนบ่อยมาก
อาจจะพี่พี่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบสี่ไงก็อาจจะเจอพี่แต่ก็มันก็มี เป็นช่วงๆ
แล้วอย่างใน part ลูกเราเป็นยังไงเขาทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างเขามีความสุขกับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเห็น
เขามาปรึกเขามาปรึกษาก่อนไหมก่อนที่เราจะมาทำ
<laughs> ปรึกษามันต้องไปสอบค่ะค่ะใช่ใช่ใช่ <laughs> มันก็เป็นเข้าสู่ระบบอะค่ะการทำงานของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฟังบ้างเอ่อว่าเอ่ออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุยกัน แต่ในสายงานของน้องแอนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แอนอยู่ในสายงานวงการบันเทิงซะมากกว่า เรียบร้อย
สาวไหมคะ
ค่ะ ลูกสาวยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
แต่เขาก็บินไปมาเรื่อยๆมาหา
ก็เดือนหนึ่งก็จะได้เจอสักประมาณครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะบินกลับมาที่บ้านครั้งหนึ่งแต่ว่าบินบ่อย ก็มันเขาก็ชอบอยู่ที่ที่มันรถไม่ติดทำงานใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเรื่อง พี เอ็ม นิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ค่าฝุ่นที่รุนแรงมากเป็นห่วงลูกสาวไหมคะ
ก็เป็นห่วงค่ะก็ติดเครื่องฟอกอากาศอะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณค่ะ